สวัสดีค่ะ โมบาย บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ โมบายก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามากด Subscribe กันได้ที่ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลยกดเลยหมดเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เมื่อกี้ที่เกริ่นไว้นะครับว่า
ครับ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยที่เราเห็นอยู่กลางเมืองเลยนะ
อ่า ครับ
เป็นจุดที่มีป้ายรถเมล์เยอะที่สุดนะฮะมีรถเมล์ผ่านหลายสายมากที่สุดนะรถก็ติดเป็นจุดตัดของถนนหลายสาย
ครับ
ครับ
นะถนนราชวิถีถนนพหลโยธิน
ครับ
นะฮะสร้างมาเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะตอนนี้ยังหาเจ้าภาพ
อ่า โอ้โห
ว่าใครเป็นผู้ดูแลพื้นที่นี้
ใครจะเชื่อเนี่ย
ใครเป็นผู้ดูแลอนุสาวรีย์นี้
ครับ ครับ
ยังหาไม่ได้นะครับมีการประชุมกันหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ
จากทางกรมธนารักษ์เนี่ยนะก็มีเขาเรียกว่ามีที่ประชุมคณะกรรมการปรับปรุงพัฒนาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับประกอบไปด้วยกรมธนารักษ์นะครับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกกรุงเทพมหานครสำนักผังเมืองสำนักการโยธากรมทางหลวงสำนักงานเขตราชเทวีสำนักงานเขตพระนครและกรมศิลปากร
ครับผม ครับ โอ้โห
หารือกัน
ครับ
ว่าเป็นของใครหมายถึงว่าใครจะต้องดูแลคุยกันมาแล้วสองรอบ
สรุปเป็นพื้นที่ใครยังไม่รู้เลย
ยังตกลง ยังตกลงกันไม่ได้ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อือหือ
นะฮะโอ้โหเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
เออเราเราก็ถึงว่ามองว่าเอ๊ะมันก็เหมือนมีบางทีเราผ่านไปนะเห็นหญ้าขึ้นรกๆเอ๊ะทำไมเขาไม่จัดการให้เรียบร้อย
ครับ ครับ อ่าอ่า อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าตกลงเขายังหากันไม่ได้นะตอนนี้เราก็เลยต่อสายไปยังคุณพัชระอนันตสินนะครับท่านเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับที่
ครับ ครับ ครับผม ครับ
เรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการในการที่จะ
ครับ
ประชุมคณะกรรมการปรับปรุงพัฒนาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะว่าสุดท้ายเป็นของใครเนี่ยนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านพิธีกรท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสามท่านครับ
อ่า ครับผม
ครับผมท่านอธิบดีครับสรุปแล้วพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่เราเห็นมาจะร้อยปีเนี่ยฮะเป็นของใครครับเนี่ยใครจะต้องดูแลฮะ
ครับ ครับ
อืม
เดี๋ยวต้องขออนุญาตออกตัวอย่างนี้ก่อนนะครับต้องกลับเรียนว่าจริงๆเรื่องนี้ประเด็นเริ่มต้นต้องต้องต้องหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องนะฮะโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
ครับ
ทางกรุงเทพมหานครที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยได้กรุณาตั้งประเด็นนี้ให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นซึ่ง
ครับ
ซึ่งก็เป็นมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ทางธนารักษ์นี่ไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีต้องบอกว่าทางกทมเนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็เป็นคนเริ่ม
อ๋อ
อืม
นะฮะ
ครับ
อืม
ในส่วนของกรมธนารักษ์เราก็พอเริ่มมีประเด็นปั๊บเนี่ยทางกรมธนารักษ์เราก็มีการ รวบรวม นะครับข้อเท็จจริงต่างๆนะเพราะว่าเรื่องนี้มันที่มายาวนานมากเลย
อืม
นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็กราบเรียนว่าในส่วนที่เป็นอนุสาวรีย์
ครับ
ชัยสมรภูมิหรืออนุสาวรีย์ต่างๆที่มีลักษณะเป็นเหมือนวงเวียนเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ปีก่อนก่อนปี สองพันห้าร้อย
อ่าครับผม
นะครับตั้งแต่ตอนนั้นกรมธนารักษ์ยังไม่มีเลย
อืมครับ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
ครับ
ยังเป็นส่วนหนึ่งในกับกรมของกระทรวงคลังนะฮะ
ครับ
ยังไม่ได้เป็นกรมได้ได้มีกฎหมายที่ราชพัสดุเป็นการเฉพาะ
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ย ในส่วนเราเช็คที่มาของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะเบื้องต้น
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่ที่เป็นถนน
ครับ
นะครับเป็นที่ถนนที่เวนคืนมาทำถนน
ครับ
ครับ
นะครับและจุดตัดของถนนสองสาย
ครับ
นะครับอย่างเช่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยก็จะเป็นถนนพหลโยธินกับถนนราชวิถี
ครับ
นะเป็นจุดตัด
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการเวนคืนโดยใช้ กฎหมาย เกี่ยวกับของทางหลวงนะครับเพราะฉะนั้นถ้านับโดยกรรมสิทธิ์เนี่ยเราจะเรียกว่าที่ตรงเหล่านี้เป็นที่สาธารณประโยชน์
อืม
พลเมืองใช้ร่วมกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
เป็นลักษณะเป็นที่ทางหลวงที่มีหลายทางอย่างนั้นนะฮะเปรียบเทียบประมาณ
อ่าอ่า
อืม
นั้นนะครับ
ครับครับ
ในส่วนเพราะหน้าที่ดินไม่ใช่ที่ราชพัสดุ
อ่า
นะครับโดยสภาพมันจะกลายเป็นที่สาธารณประโยชน์อย่างที่ผมเรียนนะ
ครับผม ครับ
อืม
พลเมืองใช้ร่วมกัน
ครับ
สำหรับอาคารที่สร้างขึ้นมาคือตัวอนุสาวรีย์
ครับ
อันนี้แหละเป็นเป็นรายละเอียดที่ต้องไปค้นหาข้อเท็จจริงกันว่า มันใช้เงิน เอ่อเราใช้เงินงบประมาณหรือเราใช้เงินบริจาคหรือเงินอะไร
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ยังไม่ชัดเจนกับเรียนตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะนับเป็นอาคารที่ราชพัสดุเป็นอาคารราชพัสดุหรือไม่ก็ยังไม่ชัดเจนอันนี้กลับเรียนเลยนะเราพยายามหา
ครับ ครับ
ข้อยุติให้ได้นะครับโดยที่
ครับ
ทางกรมธนารักษ์เนี่ยก็ได้หารือภายในแล้วเราก็ เข้าใจว่าในขั้นต้นเนี่ยเราเราจะเชิญประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่เนื่องจากประเด็นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางกรุงเทพมหานครได้กรุณาดำเนินการเริ่มต้นมาแล้ว
ครับ
เพราะนั้นเราคิดว่าเราได้เข้าเป็นส่วนร่วม เดินร่วมไปกับทางกรุงเทพมหานครดีกว่า
อืม
นะครับเพราะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
นะครับ
ก็คงต้องเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือทางทางกรุงเทพมหานครเนี่ยคงต้องเป็นเจ้าภาพหลักเป็นหลักละ
ครับ
นะครับในการที่จะเพราะมันเกี่ยวพันหลายหน่วยงาน
ครับ
ครับแต่ฟังฟังซุ้มเสียงของท่านอธิบดีน่าจะเหมือนกับว่าอ่า
นะ นะครับ
เหมือนกับเราเรียกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมจริงๆก็น่าจะเป็นกรมทางหลวงนะฮะเพราะมันเป็นที่ถนนแล้วกรมทางหลวงเขาใช้กฎหมายในการเวนคืนถูกไหมฮะ
ถูกครับ
อ่าทีนี้
ครับ
แล้วแล้วในในในความเห็นของท่านอธิบดีเนี่ยฮะมองว่าถ้าสุดท้ายแล้วต้องคุยกันเนี่ยฮะว่าว่าจะมอบให้ใครดูแลเนี่ยฮะน่าจะเป็นหน่วยงานไหนครับ
ครับ เอ่อ อันนี้ต้องกลับเรียนว่าในในในตอนนี้ส่วนตัวเลยนะครับเบื้องต้นคิดว่ายังไงเจ้าของพื้นที่ก็คือทาง
ครับ
ทางกรุงเทพมหานครคงอาจจะต้องรับภาระเป็นเจ้าภาพล่ะ
อืม ครับ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าจะต้องมีการรับมอบส่งมอบให้เป็นกิจลักษณะเพื่อ
อ่า
เพื่อเพื่อทางกรุงเทพมหานครเขาจะได้ทำด้วยด้วยถูกต้องกฎระเบียบเขาก็ต้องใช้งบประมาณ
อ่าด้วยความสบายใจของเขาด้วยนะครับ
นะ นะฮะถูกต้องครับ
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องต้องให้ดีข้อยุติก่อนทางกรมธนารักษ์ก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับเขา
อืม
ทางทางกทมที่ได้กรุณาเริ่มต้นเรื่องแล้วนะครับเราก็จะได้ไปเคลียร์กันให้ชัดเจนนะครับ
อืม อืมครับผมอ่าในการในการจะส่งมอบเอ่อเคลียร์ชัดเจนเนี่ยเราเราจะใช้กฎหมายตัวไหนครับท่าน
เอ่ออย่าง อย่างที่กราบเรียนครับว่าตรงต้องดูที่มาของเงินในการมาสร้างอนุสาวรีย์ว่าที่มามาอย่างไร
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเป็นเงินงบประมาณสมมติสมมติว่าถ้าเป็นเงินงบประมาณทั้งหมด
อืม
นะครับ
ครับ
หรือเป็นเงินบริจาคที่ทาง รัฐบาลหรือส่วนราชการเป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะอันนี้ก็จะ สามารถนับรวมเป็นอาคารราชพัสดุได้
อืม
ซึ่งธนารักษ์ก็จะได้มาเป็นอาคารราชพัสดุเราก็ต้องไปลงทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นอาคารราชพัสดุแล้วก็จะทำการส่งมอบต่อไป
อ๋อครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปให้ทางทางหลวงเขาในส่วนกรรมสิทธิ์ที่ดินเขาก็ต้องมีการ รับมอบส่งมอบมาให้ทางเราเช่นกัน
อืม
นะครับเพราะมันไม่ใช่ที่ที่ดินที่ราชพัสดุนะครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็คือเป็นไปได้ใช่ไหมครับว่าที่ดินเนี่ยอาจจะให้ทางทางกทมดูแลแต่ว่า
นะครับ
อืม
ทางอาคารไปถึงตัวอนุสาวรีย์เนี่ยก็เป็นของราชพัสดุ
ครับ หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องมาดูแหล่งที่มาของเงินนิดหนึ่งนะฮะซึ่งเรากำลังประชุมร่วมกันอยู่
อ่าซึ่งซึ่งสามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเพราะก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ครับ
อ่าครับวันนี้ชัดเจน
อ๋อ
นะครับเพราะนั้น
นะครับ ครับ
นะครับแล้วโดยทางปฏิบัติทางกรุงเทพมหานครก็ได้กรุณาดูแลมา มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะฮะอย่างที่เราทราบกัน
ครับครับ
อืม
นะครับครับ
อืมก็ตัดหญ้าตัดอะไรกันอย่างที่เราเห็นนะฮะแต่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครนะตอนนั้นนะเจ็ดสิบเจ็ดปีผ่านมาแล้ว
ครับใช่ครับ ครับ
อ่ารอบละเดี๋ยวจะคุยกันเมื่อไหร่ครับท่านอธิบดีครับ
ครับครับ เอมีการเห็นจะมีเชิญประชุมน่าจะสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อ่านะครับ
มีประชุมมาแล้วสองครั้งครับ
อืม
ครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราก็ตามต่อแล้วกันนะ
นะฮะ
จ้ะ
ครับอ่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณครับท่านอธิบดีครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ยินดี
ผม
ครับ
ครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ท่านครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม
คุณพัชระอนันตสินนะครับอธิบดีกรมธนารักษ์นะฮะ
ครับ อืม
สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะคุยกัน
ครับ
ให้ชัดเจน
ครับ
นะครับ